สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกับป้าเพนอีกแล้วจ้า วันนี้พาเข้าครัวจ้า กระเทียมที่ไปเก็บมาจ้าวันนี้จะพาผัดกระเทียมป่าจ้า Bärlauch อืมก็จะผัดเหมือนเหมือนที่เราผัดผักบุ้งทุกคน ป้าเพนก็จะผัดเหมือนผัดผักบุ้ง แล้วมีพริกพริกบุบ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 แล้วก็กระเทียมจะจะใส่เต้าเจี้ยวนะทุกคน ใส่เต้าเจี้ยวใส่ ซีอิ๊วขาวผงชูรสแล้วก็จะเหยาะน้ำตาลหน่อยนึงจ้ะ ป้าเพนจะผัดเหมือนเหมือนที่ผัดผักบุ้งอ่ะทุกคนผักบุ้งไฟแดงอ่ะ แล้วก็ประมาณนี้จะลองดูจะอร่อยเปล่า แต่ก็อร่อยปีกายนี้ก็ผัดแล้วจ้ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะผัดเอ่อกระเทียมป่ากับเต้าเจี้ยวจ้ะพริกเพิกกระทงกระเทียมแค่นี้แหละไม่เอาอะไรมากจ้ะทุกคนแบบง่ายๆเหมือนเดิมจ้ะเมนูง่ายๆ ใส่น้ำมันลงไปเลย ผัด พริก ยังไม่ร้อนเดี๋ยวรอแป๊บ ร้อนนะทุกคน ใส่กระเทียมไปเลย กระเทียมกับพริก หัวหอมหน่อย ปนกันหน่อย ใส่พริกไทยหน่อยทุกคน หอมหอม ไปเก็บมาแล้วก็ต้องผัด ให้กินให้ดูทุกคน เก็บมาตั้งเยอะยังไม่หมดเลย เก็บมาตั้งสองถุง จะได้ไว้กินนานๆทุกคน เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวสักช้อนหนึ่ง รอพริกสุกก่อน ให้พริกเหลืองก่อน แล้วจะใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลย นี่จ้ะเต้าเจี้ยว ใส่ผัดลงไปด้วย ปิด อืมจะน้อง เหลืองใส่ไปเลยไปแล้ว กระเทียม ต้นกระเทียมป่า เต็มกระทะเลย หยอดซีอิ๊วขาวหน่อย โอ้ยฉุน นี่จ้ะทุกคน นาคลงแล้ว เติมผงชูรสก่อน ก่อนจะคน หยอดน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลทุกคน คนแล้วก็ใช้ได้แล้วทุกคน ผัดเหมือนเราผัดผักบุ้งอ่ะเผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม จะอร่อยดี เพราะว่ากระเทียมเก็บมาใหม่ๆต้นกระเทียมเก็บมาใหม่มันออกหวานๆทุกคน จะออกหวานๆกรอบๆแค่นี้แหละทุกคน เสร็จแล้ว น้ำมันก็จะออกหน่อยก็ช่าง โอ้ยคลุกกับข้าวทุกคน ปิดไฟแล้วแค่นี้นะคะทุกคน แค่นี้แหละอร่อยแล้ว ไม่ต้องชิมเลยผัดเหมือนผัดผักบุ้งง่ายๆเราใหม่ๆกรอบๆอร่อยอยู่ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะกับผัดกระเทียมที่ไปเก็บมาจ้ะ นี่อร่อยด้วยกันนะคะ คลิปนี้อร่อยอร่อยจ้ากินเล่นกับข้าว กินเล่นก็ได้กินข้าวก็ดี ลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณทุกคนนะคะ Thank you very much my friend see you next time bye bye สวัสดีจ้า ปิดไฟแล้ว